มาแต่งาน
อย่าไปแกล้ง
พี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
นางเอกเก๋ปะนั่น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาจักโมงเลยเหรอเหรอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาเวลาไทยหรือว่าตังประเทศ
เอาเวลาไทยตัวบ้านเฮาแหม
เวลาไทยอะ
ค่ะ
5 ทุ่ม
5:44
ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม
40 44 พี่น้อง
40 เฮาหลังจากเฮาพักเบรกนะครับพี่น้องพักเบรกกินข้าวค่ะแล้วก็สิซ้อมกันต่อค่ะ
นั่นไงพี่โม นั่นไงคะ
พักเบรกกำลังจะซ้อมกันต่อนะคะ
พี่โม พี่โมพี่โมน้องมาฟ้อง
ตอนนี้เฮากำลังบึ๊บ
อันบ่ห้อยเกียร์ก่อนนะจินั่น
มันแหมก็
นี่พี่น้องเอาอันโทรศัพท์อีแม่คือมืดแต่กำลังนั่งกี่ข้าวโต้ลมหนาวพี่น้อง
แม่ค่ะ
พักเบรกแล้วก็จะไปซ้อมกันอีกจนว่า
ไปห้องแหมมันแหมมันต้องใจ
พุ่นล่ะครับพี่น้องเพื่อสิสอดแจ้งโคโลพุ่นล่ะ เป็นนำโดยนางเอกสาวค่ะพา
ใครทิพย์ ใครทิพย์พี่น้องกี้เขา
ค่ะ <laughs> พาน้องนุ่งมากี่ข้าวเฒ่าแล้ว
เอาแม่งเด้มันอากาศหนาว
แม่นค่ะแม่นนี่พี่น้อง
แต่ว่าเขาแต่ว่าคันกินกี้เขานี่คือสมัยตะกี้เนาะ
เขาว่าเป็นหยัง
ต้องหาหม่องลงให้มันได้จังซี่แหมคือมัน
มื้อนี้สิได้ลงหม้องลงบ่
ได้ค่ะนี่
ใจมนทุนหัวสะบ่มองเอาตอนนี้
บ่ต้องห่วง
<laughs>
เป่าไปในน้อง
นี่ครับพี่น้องพระเอกปามี่นะคะ
ยังใจอ่อนยัน
น้องใบตอง
ใบเตยค่ะ
โอ้ใบเตยติลูก
ไปตองใหญ่มัน
ค่ะพระเอกใบอันเอาคือมืดแต่คือมืดแต่น้องตัวต่อค่ะ
ตองขาวค่ะ ไปแต่เมื่อคืนแล้วเย็นไปตองน่ะ
อันนี้พระเอกพระเอกเงินแสนมาไล่หล่นข้อเลยค่ะมื้อนี้ได้ยินข่าวค่ะนี่ค่ะน้องก๊อตนะคะธนาดรค่ะ ค่ะ
พระเอกเงินแสนจากแม็กอัน
ก็นางเอกสาวน้อยของเราค่ะ พี่อะไรลูก
น้องลีย่าค่ะ
น้องนีน่าค่ะ
โอ้ย น้องนีน่า
น้องนีน่ากินข้าวกับหยังลูก
เนี่ยกินข้าวยังกินหาคำแพง กินอะไร
ขอบไส้
กินข้าวจี่นะคะกับใส่กรอกกับใส่กรอกกับใส่
ไส้กรอกค่ะ
ไม่มีเลยพี่
กรอก นะคะกินข้าวกับใส่กรอกนี่พี่น้องนี่คือบรรยากาศตอน
มีแต่ยางนี่อยู่ข้าวหัวกิน
เอาคือห่วยผัวถืออยู่เขามาขอบกล้อง
ช่วงพักเบรก ช่วงพักเบรก เอามาลาถือเอาลูกเอามาน้ำกูได้ไหมเดี๋ยวแม่กูจะพาไปเบิ่ง
เออ
บรรยากาศตอน
นี่ก่อนตอนนั้น
<coughs> บรรยากาศตอนเดี๋ยวโอ้กินน้ำกันข้ออย่าง
ไป สองเท่า
บรรยากาศช่วงพักเบรกพี่น้องพักเบรกตอนเวลา5 ทุ่มกว่าบ่5 ทุ่มกว่าอันนี้กูมาขนาดนะพี่น้องอยู่ชุดเก่า <coughs> บรรยากาศช่วงพักเบรกกินข้าวน้อง
สวัสดีครับ
หนาวบ่บอกเลยติลูก
ครับ
ไดมอนด์ดิจิไกค่ะ
ผมวันนี้ที่ไกลเพชรลำเพลินครับ
บาดบ่กินบ่บาด
เอาเป็นไรส่วนบ่ครับแม่
อร่อยไหมล่ะ
บ่แม่กำลังเฮ็ดไอ้แม่เพิ่งเลยเพชรช่องแม่ลูกแม่สิเฮ็ดคลิปลงค่ะ
ครับ
แม่เลยคลิปลงค่ะ
อุ้ยหลายเฮ็ด
ลาเฮ็ดไป
เจ็ด
ของน้องมันเฮ็ดไปลูก
เสร็จแล้วครับ
เฮ็ดแล้ว
ท่านได้ลงคลิปนี้มื้อเช้านี่
อ๋อมาแต่เฮ็ดคือกันโอเคค่ะ นี่ก็พี่ดาราก็สิหิวข้าวแล้วครับพี่น้อง นี่คือช่วงพักเบรกจักหน่อยก็สิไปหาซ้อมนี่พี่น้องสุภาพแม่ยกบซ้อมนี่บัดนี้
ซิมก่อน
<laughs> จักหน่อยพาแม่ยกบซ้อมเลยเด้
ซิมก่อนว่ามันแซ่บบ่
เอามื้อนี้เอาซุ่มไหนเฮามื้อนี้
เจ้าบ่ฮ้อนเด้อแม่
ฮะ
มื้อนี้เอาซุ่มไหนเฮา
นี่อย่ามาเว้าห่าวแต่เจ้าของ
<laughs> เอาซุ่มใด
ผู้เพิ่นได้ก็ห่าวห่าว
ก็บ่ล่ะ
มื้อเช้าอย่าลืมเอาถุงไปหน้าบ้านนี่เด้อ
จ้าจ้าจ้า
ถุงดำ
ถุงดำขยะเก็บหน้าบ้านมื้อนี้เนาะพ่อเนาะโอเคค่ะ
บ่ได้บ่ไหวเพราะว่า เรามานั่งตากหมอกมันบ่ได้บ่ค่อย
ค่ะก็เลยไปจอบเบิ่งหมู่อยู่ในซุ่มนะคะ
เออเพราะว่าข่อยนอนกลางทะเลทราย
ขนาดนอนในซุ่มนี่พี่น้อง รู้จักเบิดค่ะ
หนาว
<coughs> ฟังเสียงเอาพะนะ <laughs> อ่างกระดาษ
เขา เลยสิตั้งฉายาให้ใหม่อีกว่านักร้องสาวหูหนา หูดี
<laughs> เอากินข้าวกินข้าว
เทิงดังเทิงหูดีเนาะ
กินข้าวเว้ยเขากินข้าวเนาะมาตั้งผิดกันไปเนาะช่วงพักเบรกช่วงกลางดึกไปน้องอากาศหนาวเย็นจ้อยๆนะคะเย็นจ้อยๆที่เป็น ทีมงานนักดนตรีนะคะในทีมงานนักดนตรีเฮาครับพี่น้อง เอาคือให้โซ่ที่ทูมากินข้าวเหนียวกับอัน
เขาครับผม
กินข้าวเหนียวกับพิซซ่าครับพี่น้องอาจารย์ดนตรีเป็นไงค่ะ
พิซซ่ามาจากดาราวันนี้ครับ
พูดค่ะเป็นจังไดนะคะนี่คือเป็นทีมนักดนตรี
ดารา แม่ดาราครับโอ้
แม่ดาราครับว่าเป็นแม่ดารา
ย เป็นมุก
ได้ยังกินแน่อาจารย์ได้กินกินเลยครับ
เด็กตำหุ้งครับ
ตำบักฮุงเอาแหนมเขาเบิดแล้วบ่
แม่ครับ
แหนมเขาเบิดแล้วกินแหนม
เบิร์ดแล้วจ้า แหนมเป็นบ่แม่นแหนมงัวเลยครับ
แหนมหยัง
แหนมเสีย
แหนมเสีย
แม่นเหลือแต่ใบตองครับ
โอ้ ยคักแน่เนาะพี่น้องนี่แหละครับพอตัวนี้กับหาจุ่มกว่าพักเบรกเดี๋ยวเขาก็จะซ้อมอีกเด้อพี่น้องพวกอาจารย์นักดนตรีของเขาเพราะว่าลั่นตั้งแต่มื้อเช้าเลยนะคะลั่นแต่มื้อเช้า พอกินข้าวแล้วก็สิเริ่มต่อค่ะเอาบักลาหนาวติลูกเอ็นในกล่องให้แม่คือซั่น มาฟังนี่ที่เป็นฟังทีม ผีเจาะปากพี่น้อง
ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ พอดีว่า อั่น อากาศมันเย็นแรงเนาะ มือสั่นครับ
กินอยู่มืดอยู่มืดแต่ลูกเห็นหน้าบ่ลูก นี่ค่ะอันนี้เป็นทีมผีเจาะปากก็สิมืดๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเขาเพราะว่าบรรยากาศเขาสิอยู่แบบนี้นะครับเพราะว่าไฟหลอดนั้นนั่น อันสร้างน้อยเขานั่นเพิ่นเอาเข้าคอกแล้วนะคะได้ปิดไฟให้นอน ค่ะโอ้ยมีวัดคูน้ำมาให้กินบ่ได้ปิงๆนั่น กินแล้วกินแล้วนะครับเป็นบรรยากาศ นะครับเป็นบรรยากาศของไอ้ ช่วงพักเบรกค่ะช่วงพักเบรกกินข้าวแล้วก็สิเริ่มต้นกันใหม่กินแล้วกินแล้วเด้ <coughs> ทางนี้ มาทางพี่พี่น้องบรรยากาศยังอยู่หม่องเก่าช่วงเก่าๆแถวๆเก่าๆเนี่ยพี่น้องเพราะว่าไม่ได้ไปไส อยู่แถวนาๆนี่ล่ะ ว่าเดือนของนาสตูดิโอนะคะน้องสิทธิ์ มื้อนี้ไปนอนใส่ลูก เวลานอนใส่มื้อนี้ลูก นอนนี่เนาะเวลาเตรียมหม่องนอนไปลูก เตรียมหม่องนอนไปกับมามีหม่องนอนไปนอนในแม่ได้ลูกผ้าห่มแม่สองผืนอยู่ ฮะเอาจังไดอีกเนาะบัดนี้กูข้าวได้เนาะบัดนี้เนาะ
อู้คือมีกล่องยางน้ำกลนแท
เอามีเลขาจ้ะอ่ะพี่น้อง
้
บัดนี้เขาบ่ต้องถามนะคะบ่ต้องถามว่าสองสาวคนนี้คือใครนะคะสามสาวตัวนี้แม่สามสาวหัวเตเห็นนี่แม่
เห็นข้างหลังแล้วอยากเห็นข้างหน้าไหม
หัวเตเห็นนี่แม่หัวเตเห็นนี่แม่
เห็นข้างหลังแล้วอยากเห็นข้างหน้าไหม
นี่ครับมา ฮะ
ซ่องไหนนี่
เห็นข้างหลัง
ช่องลูกกบค่ะ
ซ่องลูกกบ
ค่ะหัวเตเห็ดหัวเตเห็ดหมู่บ้าน
กบน้อยเพชร
กบน้อยเพชรลำเพลิน Official
ไม่มัมฟอก นี่
ค่ะ
เอาจวด
จวดค่ะจวดพี่น้อง
ช่องนี่ว่าที่เขาเจ้าว่าให้เปลี่ยนชื่อเป็นกบเฒ่า
แม่นค่ะบัดนี้น้องพี่มันเปลี่ยนข้างใดๆต้องรอ
60
60 มื้อก่อนมาสั่นเพิ่นว่าให้เปลี่ยนเป็นกบเฒ่าพะนะ เพิ่นว่ามันจังจำง่ายจ้า
พี่ดีมกระซิบผมบอกว่าให้แม่กบตำส้มตำให้หน่อย
โอ้ยยิ่งกว่าอีก ยิ่งกว่าไอ้กอตามวันนั้นอีกลูก
แม่หนูยังไม่ได้ว่า
ไม่แม่รู้อยู่มันชอบพูดแบบนี้มาโกหกแม่ว่า FC จะโอนลัง
ถ้าไม่พรสั่งล่ะเบื้องบนน่ะ
เบื้องบนค่ะแม่ตามมาเสียบแม่ก็บ่เฮ็ดคือเก่าลูกพอตามมาแล้วแม่ก็บ่กิน
บอขันเบื้องบนสั่งเดี๋ยวห้องเฮ้าทั้งสองสั่ง
คือก็แม่ก็เฮ็ดมาแล้วก็บ่แซ่บมันก็เสียดายของเดะลูก
อย่าออกมาเด้อมึงอย่าออกมาเด้
นี่เป็น FC ไอเป็น
อย่างว่าแล้วเด้อตากวางน้ำเด้อย่างออกมาเด้อ
นี่คือแอดมินสองสาวค่ะน้องโมกับน้องดรีมนะคะ
เออฉันบ่ได้ไก่แม่เด้อเว้ย
FC นี่ค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะที่
ฉันบ่ได้ไก่แม่ฉันยังไก่
น้องโมกับน้องดรีมนี่แอดมินสองสาวเฮาค่ะพี่น้องที่อยู่ประจำกับแม่นะคะนี่
สวัสดีค่ะฝากช่อง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ของแม่กบด้วยนะคะพี่
กินก่อน
กินข้าวค่ะ
น้อง มากินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้อง
ไม่มัมฟอกเพชรลำเพลินครับ
อย่าฝ่าเว้าพ่อซีนพวกหนูอยู่อย่าฝ่าเว้าซีนอยู่อย่าฝ่าเว้าค่ะ
ที่บอกโอ้อาบน้ำไป อาบน้ำไป
มือวานอาบแล้วแต่ว่ามื้อนี้จังว่ากันคิดว่า
คิดว่า สิอาบบ่
บัวค่ะมื้อเช้าตื่นขึ้นมา
คันแม่กบอาบก็สิอาบ
<coughs> นี่บรรยากาศพี่น้อง
มื้อเช้าตื่นขึ้นมาตายยังกินอยู่คือเก่าอยู่
ช่วงเฮาพักเบรกเพราะว่าเมื่อกี้เฮาลั่นยาวเลยพี่น้องแต่มื้อกลางเว็น
อันไหนกินลาบหมูสองคาบเลยสิ
นี่ครับ อีพ่อกับอีแม่ก็สินั่งกินข้าวอยู่นำกันจังซี่พี่น้องเห็นบ่
ผักกาดอะไรไม่รู้
ฮะ
พี่น้องก็สิอยู่จังซี่เลยค่ะพ่อแม่พรกับพ่อคุณย่าบ้านเฮาก็สิกินอยู่น
อันนี้ผักอะไรอ่ะ อันนี้ผักอีหยัง
กำลังแซ่บครับมา
ำลูกน้องคือกันค่ะบ่ไปไส
เห็นข้างหลังแล้วอยากเห็นข้างหน้าบ่คะ
เข็นข้างหลังอย่าเข็นข้างหน้าคันเห็นข้างหลัง
เห็นข้างหน้าแล้วบ๊ายบาย
ข้างหน้าแล้ว
โอ้ นี่แหละค่ะคือน้องหมูกับน้องดีม
สาวชาวนาภาวะอาวรณ์
น้อง
ป้าเว้าแน่
ฟิล์มนะคะพระเอกแซกนะคะบรรยากาศกินโอ้ยเริ่มเย็นแล้วพี่น้องค่ะ
อากาศเย็นเย็นเยือกเลยพี่
คือลูกน้องกินอีหยังก็สร้างพ่อกับแม่ก็สิกินนำอันนั้นนะครับบ่แม่นว่า
เพิ่นอยากมาแหมเพิ่นอยากมาหาพี่ละฟิล์มแล้วนี่
เพิ่นสิไปหากินดีๆกว่าเราเดะพี่น้องเพิ่นสิกินแบบนี้ค่ะ
บ่ได้เป็นหยังดอกแต่พี่ละอาย
ส่วนอยู่กับผีเจ้าปากนี่สิเป็นพ่อวิทูลนะคะเป็นพ่อวิทูลก็อยู่กลุ่มนั้นนะคะ ป้าเฮาบ่ต้องรบกวนอีพ่อให้พ่อกินข้าวก่อน
มามา
ไปค่ะ
ลองแซ่บ
กินข้าวก่อนจ้ะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อพอดีอากาศมันเย็นคักแหมพี่น้อง
จากนาทีลูก จากนาทีแล้วจากนาทีแล้วจ้าเอาเลยค่ะจ้ากลับขึ้นมากลับขึ้นมาเปล่ากลับขึ้นไปทางสาวเก๋คือเก่า
แล้วมือสั่น อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้านี่เออนี่
นี่ทีมงานอาจารย์นักดนตรีของเราครับ
เอาเออครับเป็น
ลั่นยาวมาตั้งแต่ช่วงโอ
เอาคือว่าสิกินก้อยกินมาก็ก้อย
้
กำลังไปซื้อครับ
พอก้อยกำลังไปซื้อ
กินกับอะไรก็อร่อยครับ
ข้าวกี่ เนี่ยเว้ยว่าแม่นเบิ่งหน้าว่าแม่นไอ้เอนุซ่า
เดาฟ้าปีน
<laughs> คือว่า โอเคอีหลีเดี๋ยวเบิ่งหน้าว่าแม่นเอนุซ่าดินี่
เด้อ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 
เนี่ยเอนุซ่ากับเอนุ เจอกันอีกหลาย EP จานเฮาเจอกันอีกหลาย EP เดี๋ยวไอ้ส่องมันจะกบไล่สดได้ก่อนเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวกลับขึ้นมาทางเก่าค่ะ กลับขึ้นมาทางเก่าครับพี่น้องกลับขึ้นมาทางเก่า กลับขึ้นมาทางเก่าเพราะว่าไปทางผลสุดแล้วแต่ว่าในสตูดิโอนี่คือเฮาสิให้เป็นทางช่องใหญ่เพิ่น เป็นผู้ถ่ายเด้อค่ะเดี๋ยวสิทางช่องใหญ่ทางเพจเพิ่นเนาะค่ะแม่กบสิบ่เข้าไปทางในเด้อพี่น้องเด้อสิพาเบิ่งด้านนอกในช่วงพักเบรกอันนี้หมายความว่าจั่งใดค่ะ
คุยงาน
คุยงานแล้วก็คือไห้คันว่าคุยงานคือไห้ลูก
อันควนเข้าตา
หรือว่าเพิ่นปรับทุกข์เรื่องอิหยังกับลูกบ่ลูก
ควนเข้าตา
ควนเข้าตา เอาคือจังที่กันคนกับตาเขาสิเช็ดธรรมดาเขาจังซี่เด้
แม่กบไม้แกงนะคะ
ครับอาจารย์อันนี้เป็นอาจารย์ภูมากับทีมงานของผู้ซ้อมเต้นของครูจอจินนารีนะคะหนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังที่ความสวยงามบนเวทีของเรา
ไม้แกง
คือนี่อีกคือผู้หนึ่งค่ะ นะคะเบิ่งใบพี่น้องเห็นหน้าอยู่กลางทางพ่ออยากคอนทุบกับทุบพ่ออยากตีกับตี
อย่างเช่นพ่อจะ
เห็นไหมครับพี่น้องทีมงานเพจและเพื่อนจะเป็นกันเองแม้กระทั่งครูซ้อมเต้น นะคะครูซ้อมเต้นครูเพลงทุกคนสิเป็นแบบนี้เบิดเลยพี่น้องเพราะว่าเขาสิมาแต่ไสก็สิเป็นพี่น้องกันเบิดเนาะครูเนาะ
แม่นค่ะ
นั่นค่ะเห็นบ่พี่น้องสิเป็นแบบนี้ อันนี้นี่แม่ยายหันเมืองยโสนะพี่น้อง
เจ้าเนี่ย
ฮะ
ไก่กนกพล
โอ้ไก่กนกพ้นเอาเบิ่งผิดติลูกโอ้ไก่กนกพ้นนี่ครับพระเอก
เออปกติไม่ไงหันกับอันเนี้ย
EP นี้ได้จักตำแหน่ง
โอ้
ได้จักตำแหน่งลูก EP นี้
สามสี่ตำแหน่ง
สามสี่ตำแหน่งยิ่งกว่า EP บางหันอีก
ซ้ำเก่า
ซ้ำเก่า
ซ้ำเก่าครับ
โคศกได้บ่ลูก EP นี้
โฆษกก็ได้
โคศกอีกได้เหรียญตลกนะแม่บ่
เรียนคือเก่าอีก
ตลกก็ได้เหรียญนะแม่อีกพี่น้องนี่พระเอกไก่กนกพลผู้มากความสามารถพี่น้องคะ
แม่น
สุดๆนะคะ
ข้อยสิเว้าสู่ฟังว่ามื้อนี้ข้อยปวดหัวข้อยเครียดหลายจนข้อยยืนไห้อยู่ข้างร้าน
มีคนทักมาหาอีแม่ตัวลูกว่า
ว่า
ลูกกบลูกกบลูกไก่เป็นหยังลูกคือเป็นเงาๆเศร้าๆว่าซั่นก็เลยว่าเอ้าแม่ลูกคือบ่ทันได้เห็นอยู่ว่าซั่นเดี๋ยวลูกสิเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อซั่นเพิ่นทักมาอีหลีทักมาหาแม่ว่าอั่นทักมาแล้วกันคือจั่งเห็นลูกไก่โพสต์ลูกไก่เป็นอิหยังลูกว่าซั่นไปเบิ่งให้แม่แหน่ว่าซั่น เอ้แม่อิหยังบัด แม่ไทเกอร์บ่เนาะ ว่าแม่นแม่ไทเกอร์ล่ะทัก ว่าไปบอกน้องแหน่เด้อลูกว่าแม่เป็นห่วงว่าซั่นอีแม่ไทเกอร์เป็นห่วงทีมงานเราทุกคนเด้อลูกเออ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ เต็มที่คือเก่าครับแม่กับ FC ทุกคนเนาะไก่เต็มที่
ค่ะ ด้วยความเหนื่อยล้านะลูกเนาะงานเราหลายๆอย่างพักผ่อนบ่ค่อยพอปานใดเนาะลูกเนาะ
เหนื่อยล้าความเหนื่อยล้าแม่นครับ แล้วแม่นครับแม่นๆๆบ่มีอิหยังดอกครับบ่มีหยังน่าห่วงครับส่วนมากสิเป็น
ค่ะ
เรื่องงานมากกว่ามันเครียดมันครับ
ค่ะ เราย้านแม่นมันเครียดเราย้านผลงานออกมาบ่ดีเนาะลูก
แม่นแม่นแม่แม่นๆ
บ่เป็นหยังเราก็เราปรับใส่
แม่น
นะครับปรับใส่เพราะว่า
แต่ว่าหลังจากที่ได้ซ้อมแล้วได้เห็นจุดบอดจุดอะไรก็ได้เก็บมา
เก็บมาเคลียร์ก็โอเคแล้วเนาะลูกเนาะโอเคเอาลูกสู้ต่อไปค่ะสู้ต่อไปนะคะนะสู้ต่อไปลูกสู้ต่อไป นี่ค่ะ เบิดไปแล้วข้าวจี่ เบิดครับไปอ้าวเหลือสองปั้นข้าวจี่เหลือสองปั้นนะครับพี่น้อง
เอามากี้อีกสี่ก้อนแม่
นี่ค่ะ นี่แหละคือช่วงเขาพักเบรกอากาศหนาวๆพี่น้องนะคะเอาแต่นาทีแล้วน้องตั้น
11
11 นาทีเอาพอไปคลิป
ครับ
งั้นคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าหมอลำเจสุปตากำลังสิขึ้นเวที ไลฟ์สดแล้วครับพี่น้องเฮาสิบ่สวนเพิ่นนะครับพี่น้องเจสุปตาจะพาขึ้นไลฟ์สดขายบัตรอีกเด้อพี่น้องเด้อเอาฝากช่องแม่ใหญ่กบด้วยค่ะนะคะกบน้อยลำเพลิน Official นะคะกด Subscribe